สวัสดีครับผม Zyndrome ในวันนี้เรามาติดตามตัวอย่างสัประยุทธ์ทะลุฟ้าซีซั่นที่ 5 ตอนที่ 160 กันต่อเลย ด้านเซียวเหยียนตอนนี้ก็ยิ้มมุมปากก่อนสลับท่ามือทันใดนั้นยันประจำตระกูลเซียวก็ปรากฏขึ้นบนหว่างคิ้วของเซียวเหยียน พร้อมกลิ่นอายที่พุ่งขึ้นไปแต่ระดับเซียนยุทธ9ดาวขั้นสุด เทียบเท่าจอมฟ้าที่ 4ทำให้จอมฟ้าที่ 4 ถึงกับหน้าถอดสีเพราะไม่น่าเชื่อเลยว่าเซียวเหยียนจะสามารถเรียกใช้ยันประจำตระกูลเซียวที่หายสาบสูญไปได้ ซ้ำยังสามารถยกระดับพลังถึงเซียนยุทธ9ดาวได้อีกด้วย และพริบตาต่อมาเซียวเหยียนก็พุ่งตัวเข้าจู่โจมใส่จอมฟ้าที่ 4 ทันที ซึ่งหลังการปะทะกันตรงๆจอมฟ้าที่ 4 กลับกระเด็นถอยหลังไปหลายก้าว ในขณะที่เซียวเหยียนกลับไม่ได้รับผลกระทบใด เพราะตอนนี้เซียวเหยียนมีทั้งภูษาราชินีแมลงบรรพการและเกราะโบราณหงมังกรป้องกันไว้ถึง2ชั้น ทำให้จอมฟ้าที่ 4 สีหน้าเคร่งเครียดสุดขีด และตัดสินใจใช้เคล็ดแปลโลหิตดูดกลืนมหาโลหิต ดูดกลืนเลือดเนื้อจากคู่แข่งกล้าของพรรคสิงห์ยมโลกในรัศมี 10,000 ฟุตรอบตัว รวมกับเลือดเนื้อที่สะสมไว้ในพื้นดิน จนระดับพลังของจอมฟ้าที่ 4 เพิ่มขึ้นล้ำหน้ากว่าเซียนยุทธ9ดาวขั้นสุด แต่ยังห่างไกลกลับระดับกึ่งเทพยุทธ เพราะการขึ้นสู่ระดับเทพจำเป็นต้องบีบอัดพลังของเซียนยุทธ9ดาวขั้นสุดถึง9ครั้ง หรือที่เรียกกันว่ายอดเซียนยุทธ9รอบบรรลุเทพ ซึ่งระดับพลังที่เพิ่มขึ้นของจอมฟ้าที่ 4 ตอนนี้น่าจะอยู่ที่ระดับยอดเซียนยุทธ3รอบเท่านั้น ในขณะที่เซียวเหยียนขณะสำแดงยันตระกูลเซียวพลังอยู่ที่ระดับยอดเซียนยุทธ1รอบ ทำให้เซียวเหยียนมีสีหน้าเคร่งเครียดขึ้นมาอีกครั้ง เซียวเหยียนได้เรียกไฟวิเศษทั้ง4ชนิดได้เพลิงจำแลงออกมา ก่อนจะสลับท่ามือแล้วใช้วิชาอัคนี5ห่วงผนึกวิญญาณไฟ5ตัวออกมา ก่อนจะจัดสร้างค่ายคนอัคนี5ห่วงขึ้นมาทันที ด้านจอมฟ้าที่ 4 ก็สลับท่ามือแล้วใช้ฝ่ามือปีศาจโลหิตพิฆาตผนึกเมฆโลหิตบนท้องฟ้าเป็นตราฝ่ามือขนาดยักษ์เกือบ10,000 ฟุต แล้วโตฟาดไปทางเซียวเหยียนทันที ด้านเซียวเหยียนก็ใช้กงจักรอัคนี5ห่วงเข้าต้านเอาไว้จนเกิดการระเบิดรุนแรง ซึ่งหลังการปะทะกันเซียวเหยียนกลับพุ่งตัวลอบจู่โจมด้านหลังของจอมฟ้าที่ 4 ด้วยฝ่ามือมหาเทวะอย่างต่อเนื่องทันที ทำให้จอมฟ้าที่ 4 ถึงกับสีหน้าซีดเผือดแล้วรีบสลับท่ามือใช้ทักษะยุทธกาสาวพัดปีศาจโลหิต สร้างกำแพงปราณยุทธเข้าป้องกันการจู่โจมจากฝ่ามือมหาเทวะของเซียวเหยียนอย่างทุลักทุเล แต่โดยปราณยุทธที่ร่อยหรอจากการใช้ฝ่ามือปีศาจโลหิต ทำให้จอมฟ้าที่ 4 ไม่สามารถต้านทานการจู่โจมจากทักษะยุทธชั้นฟ้าของเซียวเหยียนได้เลย ในที่สุดกำแพงปราณยุทธสีแดงก็แตกทลายลง จอมฟ้าที่ 4 ถูกกระแทกจนกระอักเลือดหลั่งกระเด็นไปไกล ด้านเซียวเหยียนกลับพุ่งเข้าหาจอมฟ้าที่ 4 พร้อมกับสลับท่ามือสร้างบัวเพลิงสี่สีจู่โจมใส่จอมฟ้าที่ 4 ต่อทันที ทำให้จอมฟ้าที่ 4 มองดูบัวเพลิงที่จู่โจมเข้ามาด้วยสีหน้าหวาดผวาสุดขีด เพราะการที่เซียวเหยียนใช้ทักษะยุทธชั้นฟ้า3ชนิดต่อเนื่องกันอยู่เหนือความคาดหมายของจอมฟ้าที่ 4 ทำให้ไม่ทันได้ตั้งตัวและต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้ ตอนนี้จอมฟ้าที่ 4 ได้แต่นึกเสียใจที่ยอมตกลงรับมอบหมายภารกิจที่ตอนแรกคิดว่าจะจัดการอย่างง่ายดายแต่สุดท้ายกลับกลายเป็นภารกิจที่อันตรายถึงชีวิตเพราะเซียวเหยียน พริบตาต่อมาบัวเพลิงก็พุ่งเข้ากระแทกร่างของจอมฟ้าที่ 4 จนเกิดการระเบิดรุนแรง พายุอัคคีขนาดยักษ์แผ่ปกคลุมน่านฟ้าเหนือด่านเซวียนหวงพร้อมอุณหภูมิร้อนจัดกระจายไปทุกทิศทาง จากนั้นไม่นานร่างของจอมฟ้าที่ 4 ก็กระเด็นออกมาจากพายุอัคคี ในสภาพร่างกายที่ถูกเผาไหม้ด้วยเปลวเพลิงพร้อมเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด ซึ่งจอมฟ้าที่ 4 ได้พยายามตะเกียกตะกายพาตัวเองลงไปในธารโลหิตใต้พื้นดินเพื่อหนีเอาตัวรอด แต่เมื่อร่างของจอมฟ้าที่ 4 สัมผัสกับธารโลหิต อุณหภูมิสุดสยองของไฟวิเศษบนตัวของจอมฟ้าที่ 4 ก็ได้แผดเผาธารโลหิตในร่องเหวจนหมด ด้านเซียวเหยียนก็ไม่ปล่อยให้โอกาสในการสังหารจอมฟ้าที่ 4 หลุดมือ เซียวเหยียนรีบสะบัดมือส่งไฟวิเศษจู่โจมเข้าใส่จอมฟ้าที่ 4 อีกครั้ง ทำให้จอมฟ้าที่ 4 ตอนนี้ผิวกายถูกเผาจนไหม้เกรียมนอนหายใจรวยรินอยู่ในซอกเหว แต่จอมฟ้าที่ 4 กลับไม่ยอมแพ้เขาบีบสารหยกที่อยู่ในมือแต่ในนั้นหลุมดำห้วงอากาศก็ปรากฏขึ้น ก่อนจะดูดเอาร่างจอมฟ้าที่ 4 เข้าไปภายใน ทำให้จอมฟ้าที่ 4 รอดตายไปได้อย่างหวุดหวิด แต่หลังจากนี้คงบาดเจ็บร้ายแรงและอาจถึงขนาดไม่สามารถฟื้นฟูสภาพกลับมาแข็งแกร่งเช่นเดิมได้อีก จากนั้นเซียวเหยียนก็สะบัดมือส่งไฟวิเศษหลายสายเข้าจู่โจมผู้แก่งกล้าระดับเซียนยุทธของฝั่งตรงข้ามต่อทันที ทำให้ผู้แก่งกล้าเหล่านั้น ถึงกับกระอักเลือดร่างกระเด็นไปไกล ส่วนคนจากตำหนักเจตพูดที่เหลือเมื่อเห็นผู้นำทั้งสองของฝั่งตนพ่ายแพ้ ก็รีบหลบหนีออกจากสมรภูมิรบเช่นกัน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ผู้แก่งกล้าฝั่งตรงข้ามที่ถูกระดมมาต่างรีบประสานมือขอให้เซียวเหยียนไว้ไมตรี แต่เซียวเหยียนกลับมองดูด้วยสายตาชื่อชาก่อนตอบว่าหากอยากมีชีวิตรอดกลับไปให้นำศพของคนจากพรรคสิงห์ยมโลกมาแลกเปลี่ยน คำประกาศของเซียวเหยียนก็ทำให้เหล่าผู้แก่งกล้าที่ถูกตำหนักเจตพูดและพรรคสิงห์ยมโลกระดมมาพุ่งเข้าจัดการกับคนของพรรคสิงห์ยมโลกต่อทันที และหลังจากการต่อสู้ผ่านไปครู่ใหญ่คนจากพรรคสิงห์ยมโลกก็บาดเจ็บล้มตายจนหมด ทำให้นับจากนี้จะไม่มีชื่อพรรคนี้อยู่ในภูมิภาคพายัพอีกต่อไป ส่วนผู้แก่งกล้าที่ถูกพรรคสิงห์ยมโลกเชื้อเชิญมาเซียวเหยียนก็ยอมปล่อยตัวไปทั้งหมด เพราะแม้จะไม่ต้องการนำมาเป็นพวก แต่เหล่าผู้แก่งกล้าเหล่านี้จะช่วยให้ภูมิภาคพายัพยังคงมีความมั่นคงต่อไปในอนาคต ซึ่งหลังจากจัดการทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเซียวเหยียนก็พุ่งตัวลงไปหาชายดินและเซียวเซียว ทันใดนั้นนาคารุ้งกลืนฟ้าก็ปรากฏตัวออกมาจากวางคิ้วของเซียวเซียวก่อนจะไปเกาะอยู่บนไหล่ของนาง ซึ่งชายหลินได้เล่าให้เซียวเหยียนฟังว่า จิตวิญญาณของนาคารุ้งกลืนฟ้าแต่ไปสถิตอยู่ในกายของเซียวเซียว ทำให้เซียวเซียวสามารถยืมใช้พลังของมันได้ จนทำให้เซียวเซียวมีพลังอยู่ที่ระดับปรมาจารย์ยุทธตั้งแต่กำเนิดเลยทีเดียว เมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็มองดูเซียวเซียวด้วยสองตาเป็นประกาย ก่อนจะบอกชายหลินว่า นับเป็นโชคดีของเซียวเซียวที่มีพลังของนาคารุ้งกลืนฟ้าสนับสนุน หลังจากนี้ข้าจะมอบปัจจัยการฝึกที่ดีและเพียบพร้อมที่สุดให้กับนาง ซึ่งคำพูดและการแสดงออกของเซียวเหยียนก็ได้ทำให้ชายหลินมองดูเซียวเหยียนด้วยสายตาอ่อนโยนทันที จากนั้นกูเหอที่ตอนนี้บรรลุถึงนักปรุงโอสถระดับ 7 และดำรงตำแหน่งหัวหน้าโรงโอสถภาคีเหยียน ก็ได้นำเหล่านักปรุงโอสถระดับ 6 หลายคนจากภาคีเหยียนมาคารวะทักทายเซียวเหยียน ซึ่งชายหลินได้แอบกระซิบบอกเซียวเหยียนว่าที่ผ่านมาภาคีเหยียนได้อาศัยโอสถจากโรงโอสถในการขยายอิทธิพล แต่ปัญหาก็คือชัยหลินเซียวติ่งและเซียวลี่ล้วนไม่ใช่นักปรุงโอสถ ทำให้ที่ผ่านมาโรงโอสถมักแยกตัวเป็นเอกเทศและชัยหลินก็ไม่สามารถสั่งการโรงโอสถได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด ซึ่งเมื่อเซียวเหยียนได้ฟังก็เข้าใจสถานการณ์ที่เกิดจากความเย่อหยิ่งของโรงโอสถจนเกิดผลกระทบต่อความมั่นคงในภาคีเหยียนได้ในทันที จากนั้นกูเหอก็เสนอปรุงโอสถโพวิเศษสร้างฐานโอสถระดับ 7 ชั้นสูงให้กับเซียวเซียว แต่เซียวเหยียนกลับยิ้มมุมปากก่อนบอกกูเหอว่า โอสถโพวิเศษสร้างฐานไม่ใช่โอสถที่ดีที่สุด ดังนั้นเซียวเหยียนจะหลอมสร้างโอสถฐานเอกโอสถระดับ 8 ให้เซียวเซียวด้วยตนเองในวันรุ่งขึ้น ต่อหน้านักปรุงโอสถทุกคน และให้เรียกนักปรุงโอสถมารวมกันที่โรงโอสถ หากใครไม่มาให้ขับออกจากภาคีทันที ซึ่งคำประกาศของเซียวเหยียนก็ถึงกับทำให้กูเหอและนักปรุงโอสถทุกคนตกตะลึงเป็นอย่างมาก ทั้งเรื่องที่เซียวเหยียนสามารถหลอมสร้างโอสถระดับ 8 ได้ และเรื่องที่เซียวเหยียนเรียกระดมนักปรุงโอสถซึ่งแสดงว่าเซียวเหยียนต้องการสังคายนาโรงโอสถที่มีปัญหาตลอดมา กูเหอจึงคารวะเซียวเหยียนเพื่อขอตัวไปดำเนินการตามคำสั่งของเซียวเหยียนทันที ซึ่งเมื่อกูเหอนำคำสั่งของเซียวเหยียนไปบอกแก่เหล่านักปรุงโอสถ ก็ทำให้บางส่วนแสดงความไม่พอใจออกมา โดยแกนนำก็คือหลิวชางนักปรุงโอสถระดับ 7 ที่ระยะหลังมีอิทธิพลในโรงโอสถเหนือกว่ากูเหอ และยังแอบลักลอบนำโอสถของภาคีออกไปขายอีกด้วย โดยหลิวชางได้ปฏิเสธคำสั่งของเซียวเหยียนและบอกกูเหอว่า ไม่เชื่อว่าประมุขภาคีจะมีความสามารถมากพอที่จะหลอมสร้างโอสถระดับ 8 ออกมาได้ ซึ่งกูเหอก็บอกว่า นั่นไม่ใช่เรื่องของพวกเรา เรื่องที่สำคัญก็คือแสดงความบริสุทธิ์ใจโดยการเข้าร่วมประชุมอย่างพร้อมเพรียงกัน จากนั้นกูเหอก็ได้ปรึกษาประธานฟามา เรื่องสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งฟามาได้บอกกูเหอว่า ด้วยนิสัยของท่านประมุขครั้งนี้โรงโอสถต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ขึ้นอย่างแน่นอน และในเช้าวันรุ่งขึ้นณโรงโอสถย่อยประจำด่านเซียนหวง กู้เหอและฟามาก็ได้นำเหล่านักปรุงโอสถมารวมกันตามคำสั่งของเซียวเหยียน แต่พวกของหลิวชางกลับไม่ได้มาตามนัดทำให้กูเหอได้แต่พึมพำในใจว่าพวกของหลิวชางกำลังร่นหาที่ตาย และครู่ใหญ่ต่อมาพวกของเซียวเหยียนก็ได้เดินทางมาถึงโรงโอสถ ซึ่งหลังจากที่กูเหอได้นำนักปรุงโอสถคารวะทักทายเซียวเหยียนเรียบร้อยแล้ว เซียวเหยียนก็ได้ประกาศว่าวันนี้จะมีการปรุงโอสถระดับ 8 ขอให้ตั้งใจดูให้ดีเพราะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนอย่างแน่นอน พูดจบเซียวเหยียนก็นำเตากลั่นและสมุนไพรมากมายออกมาแจกแหวนบรรจุทันที แต่จังหวะนั้นเองหลิวช่างก็นำพรรคพวกของตนเข้ามายังโรงโอสถ ก่อนจะคารวะเซียวเหยียนโดยท่าทีหยิ่งผยอง แต่เซียวเหยียนกลับไม่ได้สนใจพวกของหลิวชางมากนักทำให้หลิวชางไม่พอใจเป็นอย่างมาก จากนั้นการหลอมสร้างโอสถของเซียวเหยียนก็ได้เริ่มต้นขึ้น จิตตานุภาพแห่งพลังจิตวิญญาณของเซียวเหยียนได้แผ่พุ่งออกมาบังคับไฟวิเศษและสมุนไพรมากมายลงสู่เตากลั่นและเริ่มกระบวนการเผารมสมุนไพรทันที ทำให้เหล่านักปรุงโอสถรวมถึงพวกของหลิวชางและกูเหอถึงกับเนื้อตัวสั่นเทา เพราะนี่คือพลังจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยพบเจอ แสดงว่าเซียวเหยียนตอนนี้คือมหาปรมาจารย์ปรุงยาระดับ 8 อย่างแน่นอน จากนั้นสมุนไพรหายากกว่า100 ชนิดที่เหล่านักปรุงโอสถภาคีเหยียนไม่เคยพบเห็นมาก่อน ก็ค่อยๆถูกเซียวเหยียนหลอมสกัดด้วยความคล่องแคล่วไหลลื่น จนเหล่านักปรุงโอสถต่างมองดูอย่างเพลิดเพลิน และหลังจากผ่านไปราวครึ่งวัน การหลอมสกัดสมุนไพรก็เสร็จสิ้นลง จากนั้นเซียวเหยียนก็เริ่มการหลอมสร้างโอสถฐานเอกต่อทันที ซึ่งหลังเซียวเหยียนเริ่มการหลอมสร้างโอสถได้ไม่นาน ข่าวของการหลอมสร้างโอสถระดับ 8 โดยมหาปรมาจารย์ปรุงยาก็แพร่สะพัดไปทั่วอาณาจักรเจียมา จนในที่สุดก็ได้ดึงดูดเหล่านักปรุงโอสถนอกภาคีเหยียนและผู้แก่งกล้ามากมายเข้ามาสังเกตการอย่างมืดฟ้ามัวดิน ขณะที่ชายหลินต้องเรียกระดมเหล่าผู้แก่งกล้าของภาคีมาเพื่อเพิ่มการป้องกัน และหลังจากการหลอมสร้างโอสถผ่านไป8วัน พลังงานในห้วงพสุธาก็ผันผวนรุนแรง ก่อนที่จะก่อตัวเป็นเมฆดำเหนือด่านเซวียนหวง จากนั้นไม่นานเมฆสีดำก็กลายสภาพเป็นเมฆสายฟ้า5สี ทำให้เหล่านักปรุงโอสถและผู้แก่กล้าทุกคนต่างจ้องมองสายฟ้า5สีด้วยความตกตะลึง เพราะส่วนใหญ่ยังไม่เคยพบเจอเหตุการณ์นี้มาก่อน และอาจจะเป็นครั้งเดียวในชีวิตที่จะได้เห็น ครู่ใหญ่ต่อมาพลังงานของเมฆสายฟ้าก็ผันผวนรุนแรง ก่อนที่เมฆสายฟ้าโอสถ5สีสายหนึ่งจะจู่โจมลงมาใส่เซียวเหยียน ทำให้ทั้งพวกของชายดินและเหล่านักปรุงโอสถต่างมีสีหน้าซีดเผือด แต่เซียวเหยียนกลับลืมตาขึ้นช้าๆก่อนจะสะบัดมือส่งหุ่นมันฟ้าออกไปต้อนรับสายฟ้าโอสถได้อย่างง่ายดาย จากนั้นสายฟ้าโอสถมากมาย ก็ฟาดลงมาอย่างคลุ้มคลั่ง แต่ก็ไม่สามารถผ่านแนวป้องกันของหุ่นมันฟ้าได้เลย และตัวอย่างก็จบลงตรงนี้นะครับ วันนี้ผม Zyndrome ไปแล้วครับแล้วพบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ